อ้าวไอ้โจ้อี้
อะไร
ไปไหนอ่ะ
กูจะกลับบ้าน
อ้าวมึงจะกลับได้ไงมึงยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
เรื่องของมึงดิ มึงนั่งกูตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ฮะ
อ้าวมันก็ยังไม่ถึงคิวมึงก็ต้องกลับ6 โมงนี่กูนัด8 โมงก็ต้อง6 โมงค่อยว่ากันนี่
แล้วมึงถามกูว่ากินข้าวเรียงมึงถามไหม
เอามึงก็ไปกินเองที่มึงไม่ใช่เด็กนี่
กูจะกินอะไรรู้ไหมมึงถามว่ามึงจะกินอะไรรู้ไหม
มึงจะกินอะไรอ่ะ
แล้วมึงไม่ได้ถามกูนี่ กินหมูไม่ได้แล้วก็ต้องมานั่งถ้าไม่มีใครสนใจผมเนี่ยแค่นั้นไม่มีใครให้น้ำแล้วมันนั่งหมูไอ้สองตัวนั้นอีกคนมันไส้สองตัวน่ะที่ผมไม่อยากถ่ายสาเหตุสองตัวนั่นน่ะ
ใครอ่ะ
บอกพวกไอ้สองไอ้อะไรแท่งนงกลมอะไรไม่รู้สองตัวนั่นน่ะ ไอ้แนงท่องอะไรที่เขาเล่นนางแท่งนงกลมมันหาเฮียอะไรไม่รู้
มันทำอะไรให้มึงอ่ะ
อ้าว มึงไม่รู้เหรอ มันนั่งเซลคู่ยังไง ยุงแอฟริกาบินหรือว่าเดิน ยุงบ้านพ่อมันที่เดินได้อะดูมันดิมันแซ่ไหมล่ะแล้วมึงนั่งเฉยๆมึงนั่งดูพวกเขาเล่นกับกูอยู่อะ
อ้าวกูจะไปรู้เหรอกูก็มามัวถ่ายกูเนี่ย
ก็กูมาเนี่ยพวกมึงนี่แหละรู้ไหม
อ้าวแล้วไม่ถ่ายแล้วใครจะถ่ายอ่ะ
เอากูจะไปรู้อ่ะไปหาคนดำคนนึงมาถ่ายก็ได้
หาคนดำไปหาทันที่ไหนตอนนี้
อ้าวแล้วไปหาคนไทยคนนึงมาทาสีเป็นตัวดำก็ได้
หาคนมาทาสี พ่อมึงนะจะเหมือนยังไง
พ่อมึงดิ
มึงด่าใคร
ด่ามึงนั่นแหละ มึงเป็นใครวะที่ด่าไม่ได้